สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอต้อนรับพวกเราแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะ สู่รายการ
<laughs>
Spark Life ค่ะ
กลับมาเจอกันนะครับกับพี่อาร์มแล้วก็แน่นอนพี่นัตตี้ด้วยนะครับในวันเสาร์นี้ปิดเทอมกันแล้วเนอะหลายคน
ใช่แล้ว โอ้ยหนูยังไม่ปิดเทอมเลยค่ะพี่อาร์มตอนนี้ยังอยู่ในช่วงสอบอยู่เลยค่ะ
เอาจริงหรือเปล่า โอ้เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังช่วงสอบอยู่ก็ต้องขยันขยันกันหน่อยนะแต่เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเริ่มต้นทยอยปิดเทอมกันบ้างแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะสำหรับน้องๆที่ปิดเทอมนะคะ หลายๆคนเนี่ยเป็นแฟนหนังแฟนการ์ตูนอะ
ครับผม
อย่างเช่น Transformer
อ๋อใช
ใช่แล้วค่ะ
่
ตอนนี้นะคะ Transformer เนี่ยเขามีอะไรพิเศษพิเศษมาแนะนำคะ
แน่แหละครับและนี่เลยครับคือสิ่งที่พิเศษที่เรานี้มาฝากกันนะครับกับการกลับมาของทั้งสองฝ่าย
แต น
Transformer หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายธรรมะอย่าง
ค่ะ
Autobot ครับนี่
ที่มี Bumblebee ใช่ไหมคะ
Optimus Prime ใช่แล้วนะฮะรวมไปถึงครับอีกหนึ่งฝ่ายคือ Decepticon ซึ่งพยายามที่จะยึดครองโลกเพราะว่าเดิมแล้วเนี่ยที่ดาวเขาเนี่ยก็ถูกทำลายล้างไปเรียบร้อยแล้วด้วยฝีมือเขาเองด้วยนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
แต่ว่าคราวนี้ครับภัยพิบัติครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ใช่แล้วล่ะค่ะ หลายคนนะคะจะได้สัมผัสการเปิดตัวของ Transformer Prime ค่ะเมื่อปี 2012 แต่ว่ามาปีนี้นะคะ บริษัท Hasbro เนี่ยนะคะเขาจัดเต็มกับคอลเลกชันใหม่ค่ะสำหรับปี 2013
ครับ
คือ Transformer Beast Hunter ค่ะ อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้แล้วเนี่ยนะคะ ไปดูก่อนค่ะว่า เอ๊ะบริษัทไหนเป็นคนนำเข้ามานะ บริษัทที่นำเข้ามาเนี่ยนะคะก็คือ
ครับ
Map Active Thailand ของเรานั่นเอง
อ๋อแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเตรียมตัวครับมาสัมผัสกับการเปิดตัวนะครับกับยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับเป็น New Series นะฮะแล้วก็เป็น New Character ด้วย
เย่ ค่ะ
ซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็น Transformer Beast Hunter เนี่ยก็คือการกลับมาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่รวมถึงนะครับเดิมแล้วเนี่ยเราก็จะมีเป็น2ฝ่ายคือ
อืม
Autobot ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ Decepticon ใช่ไหมฮะแต่ว่าคราวนี้ครับจะมีการรวมตัวของ
Decepticon
Autobot แล้วก็ Decepticon กลายมาเป็น Predacon
โอ้แต่ Predacon นี่คือเขาเหมือนกับว่าเป็นสองร่างที่รวมในร่างเดียวใช่ไหมคะ
แต่พอมารวมกันแล้วเนี่ยจะดูโหดร้ายดูมีพลังเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่างานนี้ก็มีการปรับโฉมกันด้วย
ว้าว ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ เขาจะปรับรูปโฉมนะคะของ features เป็น Predacon เนี่ยนะคะ คือจะมีลักษณะที่แบบว่าเป็น devil แล้วก็ดูน่ากลัวเหมือนที่พี่อาร์มบอก
ครับผม
แต่ว่าก็ยังคง character เดิมนะคะอย่างเช่น
ครับ
Bumblebee เนี่ยเขาก็จะกลายเป็น Bumblebee Beast Hunter นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะฮะหรือว่าอย่างที่เห็นในจอเมื่อกี้นี้เอ๊ะทำไมมีบางตัวที่แปลงร่างแล้วดูแบบน่ากลัวจังเลย
ใช่แล้วเพราะว่าเขาเอา Autobot นะคะกับ Decepticon มารวมกันนั่นเอง
มารวมตัวกันแล้วก็ยังมีนะครับตัวซีรีส์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับกับ Transformer Beast Hunter
ใช่แล้ว ค่ะ
อัปเดตเรื่องราวของ Transformer Beast Hunter กันได้ก่อนใครที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยตอนนี้มีแล้วแบบนี้เลย
โอ้โห
ที่เห็นอยู่นี้ฮะก็คือแบบว่า Optimus Prime นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมายด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องๆ คนไหนที่เป็นแฟนๆ ของ Transformer เนี่ยนะคะก็อย่าลืมตามหา
ครับ
Predacon กันได้แล้วนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าเหมือนที่พี่อาร์มบอก
ใช่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตสาระจาก True Vision กันก่อน เพราะว่า True Vision เราเนี่ยนะคะ ตอนนี้มี LINE Official แล้ว เย
ติดตามกันได้เลยนะครับก็สามารถที่จะแอด
้
LINE Official ของ True Vision เอาไว้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีข่าวคราวถึงเรื่องของรายการดีๆมาอัปเดตฝากกันรวมถึงนี่ก็จะมีการให้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลลุ้นรับตั๋วโน่นนี่นั่นเต็มหมดเลย
โอ้โห อย่างนี้เท่ากับว่าพอนัตตี้ add ไลน์ปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถรับรู้เกี่ยวกับข่าวสาร
ครับ
TrueVisions ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
สบายๆเสมือนกับว่าเนี่ยมีการแบบว่าตัวแทนของเราคุยกับท่านสมาชิกแบบตัวต่อตัวเลย
โอ้โห โอ้ยดีมากๆเลยค่ะ
อัปเดตสิทธิ์กันทุกวันเลยทีเดียวนะครับ
พี่อาร์ม add หรือยังคะ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยหนูก็ add แล้วค่ะแหม
แหม <laughs> อ่ะและช่วงหน้าครับเดี๋ยวกลับมาคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันด้วยครับส่วนถ้าใครสนใจแล้วก็ชอบเรื่องของการ์ตูนนะฮะอย่าง Transformer ก็ติดตามกันได้กันละกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้านะ มีเกมสนุกๆมาฝากด้วยค่ะ
กลับมาสู่กันต่อช่วง2ของรายการกันแล้วนะครับบอกแล้วว่าเช้าๆแบบนี้ตื่นเช้ามานี่อยู่ที่นี่เลยเพิ่งไปไหนนะฮะเพราะว่ามาเจอกันแบบต่อเนื่องครับเดี๋ยวดูการ์ตูนเสร็จอีกเรื่องนึงก็มาเจอกันได้เหมือนเดิมด้วย
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าเราจะมาเล่นเกมสนุกๆกันแต่ว่าก่อนที่จะเล่นเกมเนี่ยนะคะ
ครับ
ขอพูดถึงมิตรภาพก่อน
โอ้ยังไงอ่ะ
มิตรภาพที่ใกล้ตัวเราที่สุดเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเพื่อนนั่นเอง
อ๋อนึกว่าถ้าใกล้ตอนนี้คือพี่น้อง
อ๋อ ตอนนี้ก็พี่น้องค่ะ
แต่ว่า
แต่อันนี้หมายถึงน้องๆไงคะว่าหมายถึงเพื่อนๆของน้องๆอย่างนี้
เขามีคำเปรียบเทียบนะครับน้องๆครับบางคนเนี่ยมีเพื่อนเยอะมากคือจะไปไหนมาไหนเนี่ยโอ้ยเพื่อนฝูงเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
แต่เวลามีปัญหาจริงๆขึ้นมาไม่มีใครเหลือสักคนที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้จะมีเพื่อนน้อย
ค่ะ
ก็เหมือนกับเรามีเกลืออยู่สักอาจจะหยิบมือนึงหรือว่าช้อนเล็กๆช้อนนึง
ค่ะ
แต่ดีกว่ามีน้ำเค็มเต็มทะเลครับ
อ๋อจริงนะคะ
ก็หมายความว่า มีเกลือนิดนึงเนี่ยยังเอามาใช้งานได้ยังเอามาปรุงรสได้เอามาอยู่กับเราได้แต่มีน้ำเค็มเต็มทะเลมีไปก็กินไม่ได้
ใช่แล้ว
น้ำเค็มน้ำทะเลดื่มไม่ได้เนาะ
จริงด้วยค่ะ
ก็เหมือนกับเรามีเพื่อนก็ถ้ามีเพื่อนดี มีน้อยๆดีกว่ามีเพื่อนที่ไม่รู้เป็นยังไงเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้วค่ะเหมือนที่พี่อาร์มบอกเลยนะคะว่าถ้าสมมติเรามีเพื่อนดีแต่ว่าเรามีน้อยเนี่ยนะคะเวลาที่เรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะปรึกษาเขาได้ดีกว่าแบบว่าเรามีเพื่อนเยอะมากๆทุกคนบนโลกเป็นเพื่อนเราแต่พอถึงเวลาจริงๆนะคะเวลาที่เรามีปัญหาอะไรเราไม่รู้ว่าเราจะหันหน้าไปหาใครเลยนะคะอย่างนี้ก็
ครับ ครับ โอ้โห
เป็นเพื่อนค่ะแต่ว่าไม่ได้เรียกว่า
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ซับน้ำตา
ก็เป็นเพื่อนค่ะแต่ไม่ได้เรียกว่าเพื่อนสนิทนะคะ
แหมแกล้งน้องๆครับอ่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นครับก็เลยมีการ์ดครับเป็นคอลเลคชันการ์ดเซตนะฮะจาก Harry Potter ครับเพราะว่าเขาก็มีความรักระหว่างเพื่อนต่อเพื่อน
อ่า ใช่แล้วมีใครบ้างนะคะมีแฮร์รี่มีรอนแล้วก็เฮอร์ไมโอนี่นั่นเอง
รอน แล้วก็ในเซตนี้ก็มีตัวละครต่างๆมากมายด้วยในเรื่อง
ใช่แล้วค่ะ
Harry Potter มาฝากกันครับมาเล่นเกมกัน02ครับ6159011ถึง12ครับมาเล่นเกมง่ายๆเลยวันนี้ภาษาอังกฤษนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ววันนี้นะคะเราจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้น้องๆค่ะและเดี๋ยวให้น้องๆบอกนะคะว่าเป็น toy or pet ค่ะหมายถึงว่าเป็นของเล่นนะคะหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยง
ใช่ Toys ของเล่นหรือว่า Pet ก็คือสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
อ่ะมาเลยครับกดโทรศัพท์เข้ามากันเลยนะฮะวันนี้ของรางวัลเรานะครับมอบให้เป็นการ์ดเซตจาก Harry Potter ครับ
ใช่แล้วค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนะคะเขาเป็นขวัญใจของชาวโลกนะคะโดยที่ทุกคนเนี่ยชอบเขามากอย่างพี่นัตตี้กับพี่อาร์มเนี่ยนะคะก็เป็นแฟนกันก็ดู ทุกภาคเลยค่ะ
ก็ชอบเหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะ
พี่อาร์มก็อ่านดูภาคเลยนะ
จริงๆเหรอคะหนูชอบดัมเบิลดอร์ค่ะ
อ้าว ชอบดัมเบิลดอร์ครับ
ใช่ค่ะ
เสียชีวิตไปตอนภาคที่6
โอ้ยขอจับมือหนะคะ
ทำไมครับ
เพราะว่าดัมเบิลดอร์ตาย
ไม่ว่าอะไรอ่ะมารับสายกันบ้างดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอ้อยสวัสดีครับผม มา อ้อยอยู่กับพี่อาร์มกับพี่นัตตี้นะครับ
นี่หรือเปล่าคะ
ฮัลโหล
อันยอง
<laughs> อยู่ไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆเช็คสายกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับคำถามข้อแรกของเราอ่ะมาดูโจทย์กันเลย
ตันตันตันตึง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  Toy or Pet ค่ะ และสิ่งนี้นะคะนั่นก็คือ Rabbit นั่นเองเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามันเป็นกระต่ายค่ะแต่ว่ามันเป็น
Rabbit
Toy or Pet ค่ะเป็นของเล่นหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยง
ดูให้ดีว่าเจ้ากระต่ายตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมถ้าตัวปลอมอาจจะเป็นของเล่นได้แต่เป็นตัวจริงอาจจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงคือเพชรของเรา
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะแต่ว่าดูง่ายๆนะคะเราดูที่คำศัพท์ดีกว่า
ใช่ อ้าวมาเลย สายแรกของเรา สวัสดีครับอ้อยหรือเปล่าครับ
ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล
โยบุเซล
แปลว่าอะไรอันนี้
ฮัลโหล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมารับสายเพิ่มเติมกันนะฮะ 026159011 ถึง 12 ครับคือบอกก่อนบางคนเนี่ยโทรมาแล้วพอจะ on air หน้าไมค์กับเรากัน
ค่ะ
เขิน
อ๋อ
แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกกดผิดวางสายไปเลย
อ้าวหูอย่างนี้ก็แย่นะคะ
มีเสียดายนะครับ จะได้ของรางวัลไปด้วยเนาะวันนี้ครับมีการ์ดเซ็ตจากแฮร์รี่พอตเตอร์มาฝากกันด้วย
ใช่แล้ว
มารับสายกัน
026159011 ถึง 12นะคะ
เอาละครับ กดมาได้เลยนะฮะมี2เบอร์รออยู่นะครับแล้วก็โทรมาได้ช่วงของวันเสาร์เช้าๆแบบนี้ครับอ่ะทักทายสายนี้กันสวัสดีคร
ใช่แล้ว สวัสัดีค่ะน้องนา
บ นะครับ ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
กำลังคุยอยู่กับพี่อาร์มกับพี่นัตตี้กันด้วยมาหรือยังเอ่ยสวัสดีครับเมื่อกี้เห็นภาพโจทย์กันแล้วไปดูอีกทีนึงก็แล้วกันครับถามว่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
Rabbit เนี่ยเป็น Toys or Pet ครับผม
แตนแตนแต
ตอบมาว่า
น ว่าอะไรดีเอ่ยเป็น Toy or Pet คะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นของเล่นเอ่ยเป็นเพชรนั่นเอง
Pet เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะเย้
อ้า ว รับของรางวัลจากเราไปนะครับเป็นการ์ดเซตจาก Harry Potter กันด้วยนะครับแบบนี้เล
แตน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 เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยแค่นี้เองก็ได้ของรางวัลไปแล้ว
ย ถูกต้อง
ถ้าเป็นพี่อาร์มพี่อาร์มจะโทรไหมคะถ้าหนู
โทรสิ
กับนิวนะคะจัดรายการอยู่
โทรเวลาที่เป็นนิวกับ
โทรใช่ไหมคะ
นัตตี้เนี่ยพี่อาร์มก็ดูอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
โอ้โห ดีค่ะเพราะว่า นี่ก็ดูพี่อาร์มเหมือนกันค่ะเย
ขอบคุณครั่บเอาล่ะตอนนี้ครับมารับสายสองกันดีกว่าทันหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสายโทรศัพท์นิดนึงตอนนี้น้องอ้อยกลับมาแล้วสวัสดีครับ
เย่ น้องอ้อยสวัสดีค่ะเย
น้องอ้อยไปดูภาพ่โจทย์กันเลยครับนี่ไปดูเลยข้อนี้ถามว่าเจ้าสิ่งนี้
คือ Toy or Pet คะเป็นของเล่นหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยง
CAT cat
น่ารักจังเลย
เป็น toy or pet ครับ
เป็น
เป็น
มีสัตว์เลี้ยงค่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยงก็คือ
เป็นสัตว์เลี้ยง เพชรใช่ไหมคะ
pet
ค่ะ
เย
โอเคครั้บถ้าอย่างนั้นเป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องแล้
ถูกต้องแล้วครับแหม
ว เก่งจังเลย
นี่จะมาเป็นคิตตี้เนี่ยจะต้องเป็นของเล่นนะ
ใช่แล้ว
เอาละฮะรับของรางวัลจากเราไปครับการ์ดเซตจากแฮร์รี่พอตเตอร์แจกกันกระหน่ำเลยมีเยอะมากเลยนะฮะ
เย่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  อันนี้คือเราแจกทั้งหมด4 เล่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเซตทั้งแบบนี้เลยครับผมด้านในก็จะมีการ์ดเก็บสะสมมาได้เป็นซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์นั่นเองครับผม
โอ้โห นัตตี้อยากได้มากค่ะ
เดี๋ยวไว้มาเล่นเกมกันเนาะ
ได้ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะโทรเข้ามาในรายการนะคะ
เอาละครับและตอนนี้ครับรู้สึกว่ามารับสายกันต่อแต่ถ้าไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพโจทย์กันไหม
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกดโทรศัพท์มาตอบกันหลังไมค์มีฝากกันอีกเพียบเลยครับไปดูโจทย์กัน
ค่ะ ตันตันตันและนี่คือโจโอโอดโอด
Puppet นะครับ
อุ้ยทำไมถึงมีสองตัวล่ะคะ
อ้าว
ทำไมเขาดูแบบไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงเลยคะ
เอาละสิแต่เอ๊ะก็ดูแล้วเหมือนกับน่าจะเป็นของอะไรหรือเปล่าที่เราเล่นที่บ้านอะไรอย่างนี้
อืม
นะครับก็มา Puppet นะครับ 026159011 ถึง 12 กดโทรศัพท์มาตอบกันหน่อยว่า Puppet เนี่ยคือ
สัตว์เลี้ยงหรือว่าของเล่น
อะไร เอ๊ะมันจะเป็น Puppet เพชรหรือเปล่าหรือเป็น toy อย่าโดนหลอกนะ
อืม
กดมาเลยครับเดี๋ยวมารับสายกันหลังไมค์แล้วกันนะฮะของรางวัลก็ยังมีอยู่นะครับเป็นการ์ดเซตจากแฮร์รี่พอตเตอร์กันด้วย
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากได้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อาร์มกับพี่นัตตี้ไปพักก่อนค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆไปสนุกกับการ์ตูนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราไปพักเนี่ยนะคะ เราจะไปขนของรางวัลมาแจกกัน
อ้าวได้เลยครับกลับมาเจอกันช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ไปแล้วค่ะ
นี่ก็ปรับความสูงได้ด้วย
อย่างดีอ่ะน้องๆคนไหนที่ได้รางวัลไปอ่ะแต่ก่อนตอนเด็กๆพี่นัตตี้ไม่มีสกูตเตอร์ให้ขี่นะคะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่า <laughs> มันตอนนั้นช่วงนั้นไม่มีนะหมายถึงว่า
ไม่มีรายการไหนมาร่วมสนุกให้น้องๆได้มาเล่นกัน
คือ อ่าใช่ค่ะ
อ้าวมาหรือยังครับหนึ่งสายนี้ของเราทันหรือเปล่า
ทันหรือเปล่าโน่026159011 ถึง 12ค่ะได้แค่นี้เองนะคะ ได้รับรางวัลสกูตเตอร์ไปเลย แค่ตอบว่าถ้าได้ขี่สกูตเตอร์อยากจะ
ขี่ไปไหน
ขี่ไปที่ไหน ดาวอังคาร ดาวพลูโต ยูเรกาอะไรหลุมดำพารากอน อะไรก็ได้ค่ะสวนสยามดรีมเวิลด์ขี่มาหาพี่นัตตี้กับพี่อาร์มก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาตอบกันหลังไมค์ดีกว่าเก็บไว้ให้หนึ่งคันนะโทรมาเลยครับตอนนี้ที่หมายเลขเดียวกันนี่แหละเผื่อว่าเขินกัน
ค่ะ อ่า
สนุกได้เต็มที่จินตนาการได้เต็มที่เลย 026159011 ถึง 12 ครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าอยากจะขี่สกูตเตอร์ อยากจะขี่ไปที่ไหนขี่ไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ
ครับผม แล้วไปขี่ให้เก่งๆนะขอบคุณด้วยกับ Wonder Toys นะครับขี่เก่งเดี๋ยวมารับพี่อาร์มพี่นัตตี้ไปเที่ยวบ้าง
ใช่ค่ะ โอ้ยอย่างนี้ก็คือซ้อนกันไปได้เลยใช่ไหมคะ
ได
เย้่
ขอบคุณด้วยนะครับกับ Wonder Toys ครับพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสู่กันต่อแล้วกัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะกับ Spark Life ค่ะ
กลับมาสนุกกันต่อนะครับกับพี่อาร์มพี่นัตตี้กันด้วยครับช่วงนี้อยากจะบอกว่าน้องๆเตรียมตัวให้พร้อมนะครับแล้วก็ไปสนุกกันได้ในงาน Kidscovery ครับกับ Kidscovery World ตอน Tales and Toys
เตรียมตัวตื่นตาตื่นใจได้เลยนะคะในโลกนิทานและจินตนาการเต็มไปด้วยของเล่นหลากหลายสำหรับเด็กทุกๆวัยเลยค่ะเริ่มต้นความสนุกได้เลยนะคะในวันที่
ครับ ครับ
24 ถึง 27 ตุลาคม
ตุลาคมนี้
ที่ฮอล 3 หรือ 4 ใช่ค่ะ Impact Arena อุ้ยมีทั้งสองฮอลเลยเหรอคะ
ใช่ฮ3ฮ 4 2ฮเลย คือเปิด2ฮอต่อเนื่องกันจัดยิ่งใหญ่มาก
ก็คือเข้าทางไหนก็ได้ใช่ไหมคะเย
ถูกต้องแล้วครับนี่นะฮะ
่ ใช่แล้วค่ะมีพื้นที่เท่าไหร่รู้ไหม 10,000 ตารางเมตร
คือต้องบอกก่อนนะฮะว่าในงานเนี่ยจะมีการจัดยิ่งใหญ่นะกับ Kidscovery World หลายๆคนเป็นแฟนอยู่แล้วก็จะมีโอกาสได้ติดตามไปนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยพิเศษหน่อยก็มีการจัดชื่อตอนว่า
ค่ะ ค่ะ
Tales and Toys ก็คือเรื่องราวของนิทานนะครับเรื่องราวของนวนิยายต่างๆที่น้องๆชื่นชอบกันแล้วก็หลงรักรวมถึงของเล่นต่างๆมากมายที่รออยู่ด้วยนะครับได้ยินแบบนี้หลายคนสงสัยว่าเฉพาะเด็กกรุงเทพมหานครหรือเปล่า
อืม
คำตอบคือไม่ใช่นะฮะเพราะว่าน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดมีโอกาสไปเจอกันได้ครับเพราะว่า Kidscovery World ในครั้งนี้เนี่ยจะมีโอกาสไปที่เชียงใหม่อุดรแล้วก็สุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะและผู้ใหญ่ใจดีของเราในครั้งนี้นะคะนั่นก็คือรักลูกกรุ๊ปนั่นเอง
ใช่ครับ
ภายในงานนะคะน้องๆก็จะได้สนุกค่ะและก็เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ในทุกๆมุมมองเลยไม่ว่าจะเป็น Play Like a Real Kids นะคะลานเครื่องเล่นให้เด็กๆสนุกกับเครื่องเล่น
ครับ
Playground ค่ะโซนเด็กของเล่นเพลิดเพลินในลานกิจกรรมกับเกมเวิร์กช็อปและการแสดงหลากหลาย
แน่นอนแล้วครับมีแดนแห่งจินตนาการนะครับหรือว่า Imagination Land นะครับบนพื้นที่กว่า 2,000 ตารางเมตร
ว้าวว้าว
มหัศจรรย์กับนิทานคลาสสิกในรูปแบบของ Mini Indoor Theme Park นะครับคือเข้าไปแล้วเนี่ยจะพบกับตัวการ์ตูนตัวละครต่างๆมากมายครั้งแรกในเมืองไทยครับไม่ว่าจะเป็นคนแคระทั้ง 7 กับ Snow White หนูน้อยหมวกแด้ง
โอ
Hansel and Gretel แล้วก็แจ็คกับต้นถั่วยักษ์หรือว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังได้เปิดความรู้กับนิทรรศการนิทานโลกค่ะช้อปปิ้งของเล่นจากในและก็ต่างประเทศอีกมากมายเลย
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจอยากไปอย่าลืมนะฮะในกรุงเทพกันก่อน
ค่ะ
ที่ Impact Hall 3 4 วันที่ 24-27 ตุลาคมนี้กับงาน
ใช่แล้ว
Kidscovery World Tales and Toy นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีบัตรเข้างานมาแจกด้วย
ขอแจกให้เป็นคนละ4ใบไปเลย
โอ้โหอย่างนี้ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลย
พ่อแม่ตัวเราแล้วก็อาจจะพี่หรือน้องเราก็ได้4ใบด้วยกันนะครับ
อุ้ยดีจังเลย
แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วขอเป็นคนที่มีโอกาสแล้วก็สามารถไปได้ในช่วงที่กรุงเทพนี้นะครับหรือว่าอาจจะใกล้เคียงนะครับอาจจะเป็นนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีถ้ามาได้บอกมาเลยนะครับอ่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
02ครับ6159011ถึง12ครับผม
ใช่แล้วค่ะคำถามในวันนี้ก็คือนิทานเรื่องโปรดของน้องๆเนี่ยคือเรื่องอะไรแล้วทำไมถึงชอบมันได้ประโยชน์ยังไงล่ะ
ครับ บอกเข้ามาแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ้าวเลยครับมาทักทายหนึ่งสายนี้กันมากดีกว่าสายแรกของเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเยลลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเยลลี่ค่ะน้องเยลลี่ชอบการ์ตูนเรื่องอะไรคะ
ชอบนิทานการ์ตูนเรื่องอะไรที่เป็นคลาสสิก
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชอบอะไรดีเนาะ
ชอบ
สโนไวท์ค่ะ
สโนไว
สโนไวท์ชอบตัวละครไหนคะ
ท์ ชอบสโนไวท์เลยหรือว่าชอบคนแคระ
ชอบเจ้าชายชอบอะไรดีชอบคนแคระหรือเปล่า
ชอบสโนไวท์เลยค่ะ
ชอบสโนไวท์เลย
ชอบสโนไวท์เลยโอ้น่ารักจังเลยนะครับก็เป็นตัวละครในฝันของสาวๆหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นไปเจอตัวจริงกันได้
เย
ในงานนี้ค้รับกับ Kidscovery World Tales and Toys จากรักลูกนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะที่ Impact Arena นะคะรับบัตรไปเลยค่ะกับบัตรเข้างาน Kidscovery 4ใบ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 
ว้าวก็อย่าลืมไปกันได้ฮ3 ฮ4 24-27 ตุลาคมนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะมีทั้งฮ3ฮ4เลยแล้วก็พื้นที่เนี่ยกว้างถึง 10,000 เมตร
โอ้ 10,000 ตารางเมตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ 10,000 ตารางเมตรค่ะประทานโทษค่ะ
แล้วก็ โซนที่เป็น mini theme park เนี่ยก็เฉพาะตรงนั้นเลยก็ 2,000 ตารางเมตรแล้วนะ
โอ้โหเยอะมากๆเนาะ
คิดดูสิว่าต้นยักษ์นี่ต้นถั่วยักษ์จะใหญ่ขนาดไหน
อยากไปบ้างอะค่ะ
ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสไป
เดี๋ยวไว้เราไปด้วยกันไหมคะ
ได้ครับไปเจอน้องๆกันได้เหมือนกันนะค่รับถ้ามีโอกาสเนาะอ่ะตอนนี้มารับเป็นหนึ่งสายกันบ้างดีกว่าสวัสดีคร
ดีค่ะดีเย ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ ดูซิว่าสายนี้ชอบนิทานเรื่องอะไร อย่างในโซโนไวท์เนี่ยพี่อาร์มชอบแล้วก็ประทับใจบางทีตัวละครดิสนีย์เนี่ยจะมี part ที่มืดแล้วก็ part ที่ดี อย่างนายพราน
อื
เนี่ยโดนแม่มดเนี่ยสั่ง
ม
ได้อะไรอ่ะ
ไว้แล้วว่าต้องทำร้ายเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ว่าด้วยความใจดีของเขาก็ทำให้สโนไวท์รอดถ้านายพรานไม่ปล่อยมานะ
สโนไวท์อาจจะไม่ได้เป็นสโนไวท์จนถึงทุกวันนี้นะคะ
ไม่มี คงไม่รู้จักคนแคระหรอกนะคง
ใช่แล้ว อาจจะไม่ได้มีความสุขกับเจ้าชายก็ได้
ใช่ครับก็บางทีก็ต้องดูนะครับว่าคนเราเนี่ยก็ต้องดูว่าเขาถ้าทำผิดไปแล้ววันหนึ่งเป็นคนดีขึ้นมาได้หรือเปล่าให้โอกาสกันด้วย
อืม จริงด้วย
นะครับอ้าวมารับสายกันต่อดีกว่า 026159011 ถึง 12 ครับ มาถ้าเป็นนัตตี้ล่ะชอบนิทานเรื่องไหน
ชอบนิทานเรื่อง Tangled อะค่ะ
Tangled
ใช่ค่ะของดิสนีย์ค่ะเป็นราพันเซล
อ๋อโอเค
ชอบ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 
ก็คือเพิ่งออกมาเป็นจากราพันเซลเนี่ยก็นำมาเป็นชื่อนี้ใหม่นะครับ
ใช่ค่ะเพิ่งจะออกมาได้ก็สักพักแล้วนะ
พี่แอมชอบซีนที่เขาไปลอยกระทงแล้วก็
อ๋อลอย
จุดโคมกัน
จุดโคมกับพระเอกกับเจ้าชาย
ใช่ น่ารักเชียว
เอ้ยไม่ใช่สิเขายังไม่ใช่เจ้าชาย
กับคน
เขาเหมือนจะเป็นโจรนะตอนนั้นใช
กับโจรด้วยซ้ำเห็นไหมพ่อกลับตัวกลับใจได้
ก็ไปเป็นคนดี
ใช่
แล้วคนที่ได้เป็นคนดีเนี่ยนะคะน้องๆส่วนใหญ่เขาก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆค่ะ
ครับผมนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าลืมเป็นคนดีกันนะครับอ้าวมารับสายต่อมากันสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
มาทันไหมครับ 026159011 ถึง 12มาแล้วนัทสวัสด
ทันค่ะน้องนัทค่ะน้องนัทสวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องนัทคะน้องนัทชอบการ์ตูนหรือนิทานเรื่องอะไรคะ
เมื่อกี้เพื่อนๆชอบสโนไวท์ไปแล้ว
ค่ะ
เราล่ะคะ
เราชอบอะไรเลย
แล้ว
ชอบอะไรคะ
สโนไวท์
ชอบสโนไวท์เหมือนกัน
สโนไวท์เหมือนกันเหรอมีเรื่องอื่นไหมคะ
มีเรื่องอื่น
ที่ไม่ใช่สโนไวท์เมื่อกี้มีเพื่อนต่อบสโนไวท์ไปแล้วเราเอาเรื่องอื่นบ้างดีกว่าเนาะ
ใช ราพันเซล Little Mermaid แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
อะไรอีกดี
ฮันเซลเกรเทล
อืม
บ้านขนมหวานใช่ไหม
ใช่แล้ว
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ค่ะ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยนะครับ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ค่ะ
ก็แสดงถึงแบบว่าจินตนาการ
ที่สร้างสรรค์
ยักษ์จะอยู่บนเมฆได้ยังไงเนี่ยต้องไปดูกันว่ามียักษ์ออกมาหรือเปล่าที่นี่เลยครับขอบคุณมากครับรับบัตรไป4ใบ
ค่ะ เย้อย่าลืมไปกันนะคะกลับมาเข้างาน Kidscovery ค่ะแต่ว่าพี่นัตตี้อยากจะบอกน้องว่าสำหรับน้องคนไหนนะคะที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าไปไม่ได้ ก็เราสละสิทธิ์นะคะให้กับคนอื่นดีกว่า
ได้เลยครับผม
อย่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะอย่าปิดโอกาสคนอื่นเนาะสำหรับเพราะว่าถ้าสมมติน้องๆได้บัตรไปแล้วเนี่ยน้องๆแล้วน้องๆไม่ไปนะคะเท่ากับว่าคนที่เขาสามารถไปได้เนี่ยเขาก็จะหมดสิทธิ์
ใช่ ครับ ถูกต้อง
เท่ากับบัตรใบเนี้ยเราก็เอาไปฟรีๆไม่ได้ไปไม่ได้ใช้เลยเสียดายค่ะ
เสียดาย นะครับแล้วก็ถ้าใครไปก็แน่นอนพกกล้องไปด้วยมือถือไปถ่ายรูปกันเพราะว่า
ใช่แล้ว
คือเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นเหมือนกับโลกของนิทานเลยในส่วนของ Mini Theme Park นี้
โอ้ยอ ยากไปอ่ะชอบ
นะฮะคือในงานเนี่ยก็เข้ากันได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า Mini Theme Park เนี่ยก็ต้องมีพิเศษซะหน่อยนี่ก็เลยมีบัตรให้ นะครับอ่ะสายสุดท้ายกันบ้างดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล น้องพีมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมน้องพีมชอบนิทานเรื่องไหนครับผม
ชอบนิทานชื่อเรื่อง สวัสดีครับ
ชอบ เรื่องอะไรนะ
ชอบอะไรนะ ชอบเรื่องอะไรนะคะ
นิทานเรื่องเจ็บผู้ฆ่ายาครับ
แต่ผู้ฆ่ายักษ์เหมือนกันเหรอมีเรื่องอื่นไหมอ่ะน้องพิมพ์
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ มีอีกเรื่องไหมครับ
เรื่อง
นิทานเรื่องไหนดีที่ชอบ เมื่อกี้เพื่อนๆมีสโนไวท์มีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
มีอะไรมากมายเลยมีอะไรดีเอาอะไรดีล่ะ
ใช่ หรือบางทีอาจจะเป็นหมาป่ากับแกะ
โคนันก็ได้นะ
เรื่องไดโนเสาร์ครับ
ชอบไดโนเสาร์เหรอชอบเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์ก็ได้นะ
อ๋อ โอเค ใช่อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวไป
อ๋อเรื่องหมาป่าครับ
หมาป่ากับอะไรดีหมาป่ากับนกกระเรียนก็มีหมาป่ากับแกะน้อยก็มี หมาป่ากับ หนูน้อยหมวกแดงก็มี
น่ากลัว
<laughs> อ่ะขอบคุณนะครับสำหรับน้องพีมนะ
เย้แล้วบัตรเข้างาน Kidscovery ไปเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมไปกันนะคะ
ใช่แล้วครับไปสนุกกันมาแล้วค่อยกลับมาเล่าก็ได้ฟังก็ได้ครับว่าชอบนิทานเรื่องไหนเพราะมีเยอะจริงๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
กับ Mini Theme Park ในงาน Kidscovery World Tale and Toys นั่นเองนะครับ
ใช่แล
อ่ะขอบคุณด้วยกับ้รักลูกกรุ๊ปนะครับ
ว ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นำบัตรมาแจกกัน
แต่สำหรับวันนี้นะคะเวลาของพวกเราก็หมดลงแล้ววันนี้แจกของรางวัลกันไปแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ของรางวัลหมดแล้วเดี๋ยวไปรับสายหลังไมค์ที่
ครับ โอ้เรียบร้อยแล้ว หมดแล้ว
026159011 ถึง 12 ค่ะ
ครับผมส่วนช่วงนี้ปิดเทอมก็อย่าลืมหากิจกรรมว่างๆมาลองทำดูครับแต่อย่างช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวพี่แอมไปร่วมประกวดงานวาดภาพด้วยปากกาง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวพี่แอมแชร์รูปให้ดูก็แล้วกันเผื่อว่าเป็นไอเดียในการฝึกวาดภาพสนุกๆกัน
ดีเลยค่ะซึ่งอาจี้ก็ต้องไปทำงานต่อนะคะทำอะไรที่สร้างสรรค์กับตัวเราเองนะคะไม่ใช่วันๆเล่นเกมอย่างเดียว
โอ้โห
เอาล่ะค่ะแล้วก็กลับมาพบกับพวกเรา3คนได้นะคะพี่นิวพี่นัตตี้ใน
ครับผม
Brain Box แล้วก็พี่อาร์มที่
Action Zone วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย